ชีวิตแม่บ้านอย่างแอน เหนื่อยแบบตะโกนค่ะ ลูกสอง นอนดึก ตื่นเช้า ไหนสามีจะทำรายการท่องเที่ยวอีก ต้องตากแดดทุกคนต้องตากแดดตลอดเลย และผลของการลุยหนักนะคะ ตรงนี้ซูมเข้าอีกค่ะ กระแทกเข้ามาเลยค่ะ กล้องนะตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ สวยเนียนจริงเนี่ยมีแต่ในโฆษณา อยากสวยใสไร้ฝ้า ต้องนี่เลยค่ะ เซวาแอมพูโสมดำ ตัวช่วยกู้หน้าแอน ที่วุ้นกับหนิงเนี่ยเขาตั้งใจทำและการันตีว่าดี เขาใช้เวลาเนี่ยสองปีนะกว่าจะได้ขวดนี้มา ใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ ร่วมทดลองสูตรด้วยผิวหน้าของตัวเอง โรงงานผลิตระดับ world class ที่ผลิตสกินแคร์ counter brand เลยนะ และเขาคัดโสมที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าโสมทั่วไป สองถึงสาม เท่า โสมที่เขาใช้เนี่ยต้องมีอายุ หก ปีเท่านั้น ด้วยเทคนิคพิเศษจากเกาหลีนะคะ โสมดำตัวนี้เด่นสุดคือเรื่องช่วยลดเลือนจุดด่างดำและฝ้า เท่านั้นค่ะ ฝ้าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของคนไทย และในนี้ยังมีส่วนผสมของโสมดำ ขิงดำ ชาหมาดำ ที่ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใส ผิวสุขภาพดีและที่สำคัญลดเลือนริ้วรอย แล้วต่อไปเนี้ยแอนเองอ่ะไม่ต้องไปทำเลเซอร์ฝ้าให้แสบหน้าอีกต่อไป เพราะจบที่เซวาแอมพลูโสมดำ เปิด หยด โบก ฝ้าดำ ฝ้าลึก ฝ้าแดด ฝ้าฝรั่ง ยังไงก็ไม่มีทางหาย นี่ แอนขอซูฮกตัวนี้เลยนะ เซวาแอมพลูโสมดำตัวนี้ตัวเดียว แอนใช้ หนึ่ง ขวด ฝ้าจางลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน ปลอมไม่ได้ ก๊อปปี้ไม่ได้ แอนใช้แล้วเห็นผลจริง อยากฝ้าหายไม่ต้องรอ search เลยนะคำว่าเซวาโสมดำ search ใน Google หรือ Facebook หรือถ้าอยากจะเป็นตัวแทนของเรานะคะ add ได้เลยตามข้างล่างนี้ หมดกังวลเรื่องฝ้า เอาเวลาไปดูแลสามีกันดีกว่านะจ๊ะ